สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงบอยซ่า cast เกมวันนี้เราอยู่กับโต้หลัวต้าลู่สัพยุทธวิญญาจารย์นะ กับตัวละครใหม่ จูจูชิง SP นะ หรือว่าเทพแห่งความเร็วน้องจูชิงนั่นเองนะครับ เป็นตัวละครสายปีกนะ สายโจมตีว่องไวนะครับสวยงามอารามชามเลยทีเดียว โอเค เราไปดู skill น้องเขาดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง skill ก็แบ่งเป็น2สายเช่นเคยนะครับ สายสัตว์ปีกกับสายแมลงชั่วนะ เอามาดูทักษะวิญญาณที่1นะครับ สายปีกนะ สังหารยมทูต จูจูชิงจะโจมตีศัตรูเป้าหมาย 4 ครั้งนะครับ พลังโจมตี 280% ของค่า Attack นะครับ หากเป้าหมายถูกสังหารด้วย skill นี้ จะใช้ skill นี้ซ้ำทันทีกับศัตรูที่มี HP ต่ำสุดนะครับ ก็เหมือนกับจูชิงเวอร์ชัน SSR แหละนะ แต่ว่าพัฒนาขึ้นนะครับ ก็คือโจมตีตายแล้วก็ไหลไปอีกตัว ถ้าอีกตัวตายก็ไหลไปอีกตัว อีกตัวตายก็ไหลไปอีกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอัพ Attack ค่า Attack ของจูชิงให้มันมากพอเนี่ยนะครับ ก็โจมตีทีเดียวก็ไหลตายหมู่ตายยกตี้อะไรกันไปเลยนะครับโอเค นี่คือ skill วิญญาณที่1นะครับทักษะวิญญาณที่2สายนกเงาแห่งยมทูตเมื่อ unit ฝ่ายเราใช้การโจมตีปกติ unit นั้นจะได้รับซ่อนเร้นทันทีซึ่งจะคงอยู่จนกว่าจะถึง turn ถัดไปของตัวนั้นนะครับ ก็หมายความว่าถ้าลูกทีมของเราโจมตีปกตินะครับ ก็จะทำให้ได้รับซ่อนเร้นนะครับ ซ่อนเร้นก็คือสถานะที่ไม่สามารถโจมตีได้นะครับ ก็คือ unit ศัตรูไม่สามารถล็อกเป้าของเราได้นะครับ ก็คือไม่สามารถจะโจมตีตัวของเราได้เลยนะครับ นอกจากว่าใช้ skill AOE นะครับ ก็จะได้รับ damage เหมือนกันนะครับ ตัวที่ถูกซ่อนเร้นก็จะได้รับ damage แต่ว่าค่า damage ที่ได้รับก็จะลดลงนะครับ ก็สถานะนี้จะใช้ได้2ครั้งนะครับ ต่อการต่อสู้นะครับ ก็คือโจมตีปกติปุ๊บซ่อนแล้วก็พอมาถึงอีก turn หนึ่งโจมตีปกติปุ๊บซ่อนก็คือจบและใช้ได้แค่2ครั้งนะครับ ไม่ได้ใช้ได้ตลอดไป แล้วก็ทุกๆ unit ฝ่ายเรา1ตัวที่อยู่ในสถานะซ่อนเร้นนะครับ จูจูชิงจะมีโอกาส 20% ในการใช้การโจมตีปกติใส่เป้าหมายพอเพื่อนซ่อน1คนก็จะมีโอกาส 20% ที่จะโจมตีใส่เป้าหมายเบิ้ลขึ้นอีกนะครับ ซ่อน5คนก็ 100% พอดี <laughs> นะครับ ประมาณนั้นก็คือหมายถึงตีปกติได้ทุก turn ไปเลย ประมาณนั้นนะครับ นี่ก็คือ skill ที่2 skill ถัดไป skill ที่3สาย1นะครับ ตีด่วนนะครับ ก็เป็นจูจูชิงจะสร้าง damage นะครับ 202% ให้กับศัตรูที่เลือกไว้นะ ก็คือโจมตีปกตินั่นแหละ2ช่วง นะครับ หากศัตรูมีมากกว่า3ตัวขึ้นไป ความเสียหายแต่ละช่วงจะเพิ่มขึ้น 40% ตามลำดับ นะครับแล้วก็ที่แหวนวิญญาณ 50,000 ปีนะครับ หลังใช้ skill หากเป้าหมายไม่ตาย โจมตีปกติใส่ศัตรูที่มี HP สูงสุด1ครั้งนะครับ ก็เป็นสายโจมตีนอก turn นะครับ ส่วน skill ที่4ทัศนวิสัย ยมโลก จูชิงเทพแห่งความเร็วใช้ทัศนวิสัยยมโลก เพิ่ม Attack ให้กับตัวเอง 300% เป็นเวลา2 turn ระหว่างผลของทัศนวิสัยยมโลก เมื่อศัตรูใช้ skill โจมตีฝ่ายเรา จูจูชิงจะโจมตีปกติใส่ศัตรู ที่โจมตีนั้นทันที โอ้โห เจ๋งก็คือตีมาตีกลับมันสายเคาน์เตอร์เนาะ นะครับ และพันธมิตรทุกคนที่ถูกโจมตี โอ้ จะร่วมโจมตีโต้กลับศัตรูตัวนั้นด้วยการโจมตีปกติ แต่ละ turn ศัตรูแต่ละตัวจะถูกโต้กลับได้1ครั้งนะครับ ก็พอเปิด skill นี้ปุ๊บตัวเองก็จะมี ค่า Attack เพิ่มขึ้นอีก 300% นะครับ แล้วก็จะมีโอกาส พอศัตรูตีมาตัวเองก็จะไปตีกลับ แล้วก็จะ ดึงเพื่อนให้มาตีกลับไปด้วยนะ ประมาณนี้ นี่คือ skill วิญญาณที่1 เดี๋ยวไปลองเล่นดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสาย PVP เปิดมาเจ๊ก็เล่นก่อนละ อันนี้เป็น skill โจมตีปกตินะ ไม่ใช่ไอ้นี่ ปึ๊บ
恢复大香肠。
ไอ้แมงมุมมันมี อมตะไม่งั้นก็ ตายไปแล้วโอเค เดี๋ยวมาดู ยังไม่เพิ่ม skill นะ ยังไม่เพิ่มไอ้ ค่า attack นะเดี๋ยวเราจะใช้ skill แรกโจมตีก่อน
幽冥绝杀，
ปึ๊บนะ
魂技
สอง
唯快不破，永远不服输。
มันไหลไปเรื่อยเห็นไหม
魂技永远不低，唯快永远不服输，永远不低头。
สี่ 6เสร็จ เรียบร้อยอันนี้ก็คือ skill ไหลนะ แล้วก็ไอ skill ที่4ก็คือเพิ่มค่า attack ของตัวเอง แล้วก็ไป ทำให้เพื่อนเนี่ยมาร่วมโจมตีด้วย นะครับ อันนี้ก็เป็นสายของตีกระดูก ตีคนนะ เดี๋ยวไปดูสายตีกระดูกกันทักษะวิญญาณที่1สายแมลงชั่วนะ เงาเพลิงมรณะ จูจูชิงโจมตีเป้าหมายสุ่มทั้งหมด 4 ครั้ง นะครับ 280% หากการโจมตีเป้าหมายเดียวกันหลายครั้ง damage ท้ายสุดจะเพิ่มขึ้น 100% เห็นไหมตีกระดูกชัดเจน นะครับ ที่ 50,000 ปี ใช้ skill นี้ใส่ ใน turn ตัวเองเพิ่มจำนวนครั้ง พื้นฐาน 4 ครั้ง ใช้ skill นี้ ใน turn ตัวเอง คือยังไงวะ แล้วไปใช้ skill อ๋อแล้วไปใช้ skill นี้นอก turn ได้ด้วย โอเค นะครับ skill ที่ 2นะครับ ความเร็วแห่งยมโลกใน turn ใดก็ตามการโจมตีครั้งแรก ของจูชิงแต่ละครั้งจะทำให้เธอได้รับเร็วสุดฟ้า 1 layer 1 ชั้น แต่ละ layer ของเร็วสุดฟ้าจะเพิ่ม damage ท้ายสุดของจูชิงอ๋อโอ้โห 23.8% สูงสุด 80 layer <laughs> อย่างโหด ทุกๆ 20 layer เร็วสุดฟ้าจะเพิ่มเอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้จำนวนการโจมตีพื้นฐาน ของจูจูชิงเพิ่มขึ้น 1 ครั้งอ่ะ 20 layer เพิ่ม 1 ครั้ง อ่ะพอ 40 layer damage ท้ายสุดที่ได้รับจากเร็วสุดฟ้าเมื่อจูจูชิงโจมตีปกติเพิ่มเป็น 2 เท่าอ่ะอันนี้คือ 40 หากจูจูชิงไม่สามารถโจมตีได้ใน turn ใดๆ เร็วสุดฟ้าทั้งหมดจะถูกลบออกเพราะฉะนั้นถ้าถูก debuff นะงงอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้อึ้งไป turn หนึ่งอ่ะก็ไอ้ skill นี้ก็จะถูกลบออกนะครับเพราะฉะนั้น ดีอย่างเสียอย่างนะ อ่ะ skill วิญญาณที่ 3สังหารฉับพลันนะครับ จูชิงโจมตีเป้าหมายเดียว 2 ครั้งนะครับ 243% สร้าง damage ท้ายสุด หากมีศัตรูเหลือเพียง 1 ตัว damage ท้ายสุดแต่ละครั้งจะเพิ่มขึ้น 25% จากครั้งก่อนหน้าศัตรูต้องเหลือตัวเดียว damage จะเพิ่มขึ้น skill ที่ 4 จูชิงจางกลางปีกแห่งความมืดมอบตาแห่งความมืดให้กับตนเองและพันธมิตรที่เลือกมีผลตลอดไปเมื่อ unit ที่มีตาแห่งความมืดใช้ skill unit อื่นๆที่มีตาแห่งความมืดจะโจมตีปกติช่วยเมื่อ unit ที่มีตราแห่งความมืดโจมตีปกติ damage ท้ายสุดของจูชิงจะเพิ่มขึ้น 75% อย่างถาวรสูงสุด 30 ชั้นโอ้ย แต่ละ unit ทำงานได้สูงสุด 1 ครั้ง ต่อ 1 turn อ๋อ โอเคตีกระดูกชัดเจนอ่ะไป ลองตีกระดูกกัน
蓝凝圣域，
杀意为风，刃为芒，无名幻灭。修罗，杀意为风，刃为芒，无名幻灭。修罗，我审判。无名幻，修罗，我审判。杀意为风，刃为芒，诛灭我。
幽冥极影，
อืม
永远不服输，魂技永远不为快，永远不服输，
อืม อันนี้คือ skill ของกระดูกถังซานนะ
幽冥永远不低头，
มันสามารถที่จะเรียกให้สายโจมตีว่องไวออกมาช่วยตีได้5
永远不服输，
ครั้งนะ
永远不低头。
นี่แหละคือความโหดของกระดูกถังซาน
千叶凝翠，
我审判。无名幻，修罗，杀意为风，刃为芒，无名幻灭。修罗，我审判。无名幻，修罗，我审判。无名幻，修罗，杀意为风，刃为芒，我审判。修罗，无名幻，修罗。
ถังซานอยู่กับคุณแม่แล้วรู้สึกมั่นใจ โอเค
蓝凝圣域，
เข้าไป
我审判。杀意为风，刃为芒，诛灭。
โอเค น้องหลงหลงเปิด
小瞧我，是你最大的九宝琉璃塔真身。
ฮิวไป น้องแมว
魂技唯快不破。
小瞧我，是你最大的错误。
แมวเรียก ใช้ปีกแห่งความมืดให้ถังซาน
无名幻，
อืม
修罗，杀意为风，
อืม
刃为芒，我灭。无名幻，修罗。
อืม
直面天使的辉光吧，天使真身。
千手修罗。
อืม
琉璃幻彩。
อืม ให้ใครดี ให้ลุงหลิวแล้วกัน
灵猫成群。
อืม
九宝琉璃塔真身。
โอเค นี่ก็
幽冥极影，永远不服输，永远不低头。
พวกที่ติดตาก็จะช่วยโจมตีด้วย
无定风波。
小瞧我，是你最大的错误。
幽冥极影。
เห็นไหม
杀意为风，
พวกที่มีตราก็จะช่วยโจมตีด้วย
刃为芒，灭修罗，
ก็
无名幻，
สรุปเป็นสายตีกระดูกชัดเจน
修罗，杀意为风，刃为芒，诛灭。
หมด อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ skill ของ น้องจูชิงนะ ก็คือเป็นสายหลอยอ่ะหลอยไปเรื่อยหลอยไปเรื่อย พอเพื่อนตีตัวเองก็หลอย เพื่อนตีตัวเองก็หลอยอะไรเงี้ย ก็ ช่วยทำ damage ได้นะ ช่วยทำ damage ได้ดี อ่ะใครยังไม่มีก็อยู่ระหว่างการตัดสินใจก็ลองดูแล้วกันนะ ถ้ายังไม่มีสาย โจมตี ว่องไวดีๆ ก็น้องจูชิงนี่แหละนะ ส่วนใครถ้ามี เสี่ยวอู่อาชูล่าอยู่แล้วเนี่ยก็ข้ามไปก็ได้นะ ก็คล้ายๆกันนะครับ มันไม่ mechanic มันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะสำหรับสายนี้เนาะโอเคนะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมไปละ